รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้
สวัสดีค่ะ วันเสาร์เวลาดีๆ แบบนี้กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ในรายการ ลูกโลกโลกของลูกๆ
ลูกโลกโลกของ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้นะครับ เจอกับแน่น
ผู้การค่ะ ช่วงเปิดโรงเรียนของเราวันนี้นะคะ พี่ปอจะพาเราไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยอีกครั้งค่ะ แต่คราวนี้นะคะ เขาจะไปตามหาพี่ๆค่ะ ที่เขาเก่งด้านการวาดรูป รวมถึงไปเดินเที่ยวชมโรงเรียนตามจุดต่างๆ ที่มีภาพวาดสวยงามค่ะ ไปดูกันเลยไหม
เย้
ไปดูกันเลยค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับป๋อนะฮะในช่วงนี้เปิดโรงเรียนเลยครับขอบอกครับว่าเคยมาทีนึงแล้วนะสำหรับโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยครับแต่คราวนี้ต้องกลับมาจริงๆฮะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าน้องๆโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เก่งมากนั่นก็คือการวาดภาพหรือว่าศิลปะนั่นเองจะเก่งขนาดไหนตามป๋อมาเลยครับ
โรงเรียนคือสถานที่แห่งการเรียนรู้ และเก็บความทรงจำดีๆของวัยอันสดใส วัยแห่งการค้นหาสิ่งใหม่ๆ เปิดโรงเรียนของเราในวันนี้ เรามากันที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย โรงเรียนหญิงล้วนที่มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษา มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน คือพระพุทธสัมพันนีศรีสุริโยไทย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน
เอาละครับน้องๆที่วาดภาพนะฮะน่าจะอยู่ในตึกนี้แน่นอนครับเดี๋ยวตามป๋อขึ้นไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้ป๋อก็อยู่บริเวณที่มีงานศิลปะเยอะมากนะครับน่าจะเป็นห้องนี้แหละนะครับ อ้าวใช่จริงๆด้วยสวัสดีครับ นี่ไงเด็กโรงเรียนนี้แหมหน้าตาดีทุกคนเด็กโรงเรียนนี้หน้าตาสวยไหมครับ พูดนี่ไม่เขินกันเลยใช่ไหมครับ นี่หลายคนเริ่มเขินแล้วนะฮะนี่เรียนศิลปะกันอยู่หรือเปล่าครับ แหม่ดูมีแววมากเลยนะฮะแต่ละคนนี่ฝีมือดีนะครับแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะที่ผมสะดุดตามากนะครับทางด้านนู้นเดี๋ยวไปพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยดีกว่า
ความสามารถด้านศิลปะ การวาดรูปของนักเรียนโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ น้องๆกลุ่มนี้มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มากมาย ทั้งรองชนะเลิศอันดับ 2 ระหว่างประเทศ รางวัลศิลปะหัตถกรรม รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมด้วยถ้วยประธานจากพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์แถมยังได้รางวัลเงินสดถึง 50,000 บาทเชียวนะครับ
จุดเริ่มต้นของเป๋าเลยเป๋าเริ่มยังไง
ครั้งแรกที่วาดคือวาดหน้าคนนะคะ
วาดหน้าคน
พ่อเอาเป็นคนเอาหนังสือที่เป็นลายเส้นนะคะ drawing ค่ะมาให้หนูเขียน
อ๋อ เขียนเป็น EE
หนูก็ชอบเขียนหน้าเหมือนนะคะ
อ๋อ portrait
Portrait ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการวาดรูปคือเราเริ่มจากอะไร
ครูเขาเรียกมาวาดเฉยๆค่ะ <chuckles> ใช่แล้วก็ฝึก
อ๋อไม่ได้เขียนกำแพงบ้านเล่นไม่ใช่นะ
<chuckles> ไม่ใช่
ก็คือแล้วทำไมเราถึงมีแรงบันดาลใจหรือจุดประกายในการวาดภาพ
ชีวิตประจำวันนะคะเดินไปที่ไหนก็แบบมีศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบว่าก็ฝึกมาเรื่อยๆแล้วมันชอบอะค่ะ
อ๋อ หนูทำไมถึงเริ่มชอบงานศิลปะทำไมถึงเริ่มทำงานศิลปะ
แบบว่าก็ได้ถ่ายทอดในสิ่งที่เราคิดลงไปในผลงานแทนการพูดอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอยากให้เขาเห็นโดยการทำมากกว่าที่จะพูด
อืม
ค่ะมันลึกซึ้งกว่า
สตรีศรีสุริโยไทยเป็นยังไงบ้างส่งเสริมในเรื่องของศิลปะหรือเปล่า
ส่งเสริมค่ะก็จะมีงานแข่งเข้ามา
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็จะเป็นคนฝึกซ้อมที่โรงเรียนก็มีสีให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมีอุปกรณ์ให้ได้เงินรางวัลเนี่ยมาช่วยในเรื่องของค่าเทอมค่ะค่าเทอมแล้วก็ซื้อสีอะไรที่เราอยากได้เพื่อมาฝึกต่อ
อ่า มีสีให้ อ่า อ๋อ อุ้ยดีมาก สำหรับใครที่ดูรายการอยู่นะฮะอยากจะให้ส่งเสริมจริงส่งเสริมในที่นี้ไม่ใช่ยัดเยียดเนาะบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีแบบว่าอยากให้ลูกเก่ง บังคับไปเรียนเปียโน ไปเรียนวาดรูปอย่างนี้นะฮะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องดูความสนใจของลูกด้วยว่าลูกเนี่ยสนใจทางด้านไหนจริงนะฮะแล้วก็ส่งเสริมให้ถูกทางแล้วเด็กเนี่ยเชื่อว่าไปได้ไกลถ้าเกิดว่ามีที่ให้เขาอยู่มีที่ให้เขาไปต่อนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าเด็กชอบอะไร เราก็ควรส่งเสริมให้เขาในด้านนั้น และจะเห็นได้ว่าน้องๆทั้ง 3 คนวาดรูปสวยมากจริงๆ ช่วงหน้าเรามาดูน้องๆพาชมโรงเรียนในมุมต่างๆ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ห้ามพลาดนะครับ